มีสองคำ ที่อยากบอกน้องทุกคนวันนี้ก็คือสุดยอดครับ สุดยอดมากๆแล้วก็26เจอกันแน่นอนครับผมบอกเลยว่าเกาหลีมาเยือนเมืองไทยไม่3แต้มแน่นอนอย่างที่มีหลายคนบอกไว้ว่ามีพี่คนหนึ่งที่วันนี้บอกว่า4แต้มมีแน่กลับมาเมืองไทย26ฮะ26 เจอกัน
26นี้ สนามแตกแน่นอน
3 แต้มแน่นอนผมบอกแล้วตั้งแต่ทางด่วนแจ้งวัฒนะจนถึงราชมัง โล่งเพราะคนไทยไป <laughs> อยู่ที่ราชมังทั้งหมดครับวันนี้ทุกคนสุดยอดครับสุดยอดจริงสุดยอดครับ
ที่
ก็ขอชื่นชมหัวจิตหัวใจความเป็นนักสู้ของน้องๆทีมชาติไทยทุกคนนะครับในวันนี้ ที่ได้แต้มออกจากโซลครับสเตเดียมเป็นหนึ่งแต้มที่สำคัญและยิ่งใหญ่สำหรับทีมชาติไทยและแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ ไม่น่าจะมองถึงแต้มเดียวแล้วครับเพราะว่าในบ้านหนึ่งได้เปรียบทุกอย่างเรื่องอากาศเรื่องสภาพแล้วก็ตอนนี้เรื่องสภาพเขาเรียกว่ากำลังใจแล้วก็ timing มันเหวี่ยงมาหาทีมชาติไทยของเราแล้วครับมองถึง3แต้มในการกุยทางเข้ารอบเลยครับ
แล้วโอกาสในการเข้ารอบนี่ถือว่าสดใสไหมพี่
ผมมองว่ายังคิดเป็นเกมต่อเกมก่อนครับแล้วก็คู่แข่งของเราที่เราต้องตัดให้ได้คือทีมชาติจีนนะครับซึ่งเราพลาดไปแมตช์แรกก็ถามว่าตอนนี้โอกาสเปิดโมเมนตัมเปิดแล้ว timing มันเหวี่ยงมาหาเราเราต้องใช้ตรงนี้ฉกฉวยโอกาสเข้ารอบ3ให้ได้ครับ
ก็สวัสดีครับผมมงคลไกรนะครับต้องไงก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่สร้างความสุขให้คนไทยอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าวันที่ 26 ที่จะถึงเนี่ย สนามแตกแน่นอนครับผม
แล้ววันนี้ผลงานน้องๆเป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โหทุกคนสู้สุดความสามารถจริงแล้วก็ได้ใจแฟนบอลทุกคนแล้วก็ผมก็ขอบคุณน้องๆ ที่วันนี้ทำให้คนไทยมีความสุข แบบสุดๆจริงอีกครั้งหนึ่งครับผม
สถานการณ์ของเราเป็นแบบนี้แล้วพี่
ครับ
เรามีโอกาสที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ไหมพี่
ก็ถือว่ามีโอกาสสูงนะครับแล้วก็ฝาก ความหวังไว้กับน้องๆแล้วก็ฝากแรงใจแรงเชียร์ไว้กับแฟนบอลคนไทยทุกคนให้น้องๆได้ พยายามทำสู่เป้าหมายของเราคือการเข้ารอบต่อไปนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ